ครม.อนุมัติ 21 ล้านบาทให้ปลูกต้นไม้เพิ่มเติมในพื้นที่ต้นน้ำ 10 จังหวัดตั้งแต่เชียงใหม่ถึงอุตรดิตถ์ใช้ต้นกล้าทั้งหมด 8 ล้านต้น ชาวสวนยางเตรียมเฮณัฐวุฒิขอครม.ชดเชยรับประกันราคายางอ้างวิกฤตยูโรโซนและเศรษฐกิจจีนชะลอตัวทำราคาผันผวนพร้อมผลักดันราคาให้ได้ที่กิโลกรัมละ 90 ถึง 120 บาท เด็กออทิสติกอเมริกันวัย 7 ขวบพลาดตกตึกสูง 3 ชั้นในนครนิวยอร์กพลเมืองดีรับไว้ได้ทันเฉียดตายหวุดหวิดแต่คนรับแขนหักแทน
Steven St. Bernard tore a tendon in his arm making the quick catch. He's an MTA bus driver.
เมื่อคืนนี้นะครับก็มีหญิงสาวที่เป็นพนักงานของบริษัทเคเบิลทีวีชื่อดังแถวแถวจังหวัดสมุทรปราการ
อืม
เขาไปแจ้งความกับทางตำรวจนะฮะให้ดำเนินคดีกับ บรรณาธิการข่าวของเคเบิลทีวีที่นี้นะครับชื่อว่านายธีรรัตน์เจริญภักดีอายุ 54 ปี ในข้อหาแอบติดตั้งกล้องแอบถ่ายไว้ในห้องน้ำภายในบริษัทคือห้องน้ำของบริษัทเนี่ยเป็นห้องน้ำรวม
อืม
ผู้หญิงก็เข้าได้ผู้ชายก็เข้าได้
อ๋อ
ทีนี้ตัวของนายธีรรัตน์เนี่ยก็ ไม่รู้ว่าอาศัยจังหวะไหนเนี่ยไปติดตั้งกล้องเอาไว้ ตามจุดต่างๆนะฮะภายในห้องน้ำเนี่ย ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน
อืม
โอ้ดูหลายมุมเลย แล้ว ที่เรื่องนี้เป็นความแตกขึ้นมาได้เนี่ยก็เพราะว่ามีพนักงานชายคนหนึ่งเนี่ยเขาไปเจอเขาเข้าห้องน้ำของบริษัทนะฮะอยู่ชั้น3เนี่ย
ครับ
แล้วก็ไปเจอกล้อง ถูกซุกซ่อนเอาไว้ตามส่วนต่างๆของห้องน้ำนะครับก็เลยไป หารือกับทางผู้บริหารของบริษัทนี้แล้วก็มีการวางแผนจะจับ คนที่ ติดตั้งกล้องทีนี้ ก็ไปสงสัยนายธีรรัตน์เพราะว่าพฤติกรรมน่าสงสัย ชอบเข้าห้องน้ำตอนที่ ไม่มีคนอ่ะแล้วก็พอออกจากห้องน้ำเนี่ยจะมีอะไรอยู่ในมือวัตถุแปลกๆในมือเขาก็เลยไปแอบดูคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของนายธีรรัตน์ปรากฏว่าในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเนี่ย มีคลิปแอบถ่ายพนักงานหญิง ถึง 46 คลิปด้วยกัน ก็เลยเก็บหลักฐานคือดูดข้อมูลจากคอมพิวเตอร์เนี่ยแล้วก็พากันไปแจ้งความที่ โรงพักนะครับที่สภ.เมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ปรากฏว่าผู้เสียหายทีแรกมี 5 คนนะฮะ แล้วทางตำรวจก็เชิญตัวนายธีรรัตน์เนี่ยมาสอบปากคำนะครับเจ้าตัวก็รับสารภาพ บอกว่าตัวเองเนี่ยติดตั้งกล้องแอบถ่ายควบคุมด้วยรีโมทจริงแต่ว่าบันทึกเอาไว้ดูเล่นเอาไว้ดูเองไม่ได้เอาไปเผยแพร่
อืม
เบื้องต้นทางตำรวจก็แจ้งข้อหานะครับว่ากระทำการให้ผู้อื่นได้รับความอับอายก่อให้ผู้อื่นเดือดร้อนรำคาญทีนี้วันนี้มี มีผู้เสียหายเพิ่มเติมอีก3คนนะฮะไปแจ้งความเพิ่มเติมก็รวมเป็น8คนจริงๆมีผู้เสียหายทั้งหมด9คนนะแต่ว่าคนที่9เนี่ยเขาไม่ติดใจเอาความเพราะว่าเขาเป็นแฟนของผู้ต้องหารายนี้
อ้าว
ก็เลยไม่เอาความ
อ๋อ
แต่ว่า8คนเนี่ยทางตำรวจบอกนะฮะว่า คดีนี้เนี่ยมันเป็นคดีระหุโทษ
ครับ
ความผิดเนี่ยมันไม่เยอะคือก่อความเดือดร้อนรำคาญ มีโทษปรับคดีละไม่เกิน 1,000 บาท ทีแรกมา5คนก็5คดีใช่ไหม
อืม
ผู้ต้องหาก็ใช้เงินสดประกันตัวไปคดีละ500 5คดีก็ 2,500 2,500 วันนี้แจ้งความเพิ่มอีก3คน
อืมถูกมาก
ก็ เชิญมารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่ม3คนนี้ เดี๋ยวก็ประกันตัวไปคนละ 500 3คนก็ 1,500 คือโทษปรับมันแค่1,000
ครับ อืม
เดียว
อืม
นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าตรวจสอบภายหลังว่าคลิปวิดีโอที่เขาถ่ายเนี่ยเอาไปเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยอันนี้โทษหนัก
อืม
จะเป็นยังไง
โทษหนัก เพราะว่าผิดข้อหาหมิ่นประมาท ผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะฮะ
เออ
อืม
นี่นะ
แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปเผยแพร่ที่ไหน
ตำรวจก็จะไปตรวจใช่ไหมฮะไปตรวจที่ห้องพักนะฮะ
ครับต้องไปตรวจ
นายธีรรัตน์เจริญภักดีนะฮะก็ โทษอาจจะไม่หนักแต่ว่าอับอายไง
อับอาย
นะครับ
อืม
แล้วตอนนี้ก็
ทำแบบนี้
ถูกไล่ออกแล้ว ถูกไล่ออกจาก เคเบิลทีวีแล้ว
มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่ไม่ได้แล้วล่ะ
เป็นบก.ด้วยนะ
ใช่ไหม
เป็นบก.ด้วย
เป็นบก.ด้วย
ครับ
บก.บ้ากามเลย
บก.บ้ากามใช่บก.ย่อมาจากบ้ากาม
บ้ากาม
ถึงว่าไม่มีใครอยากเป็นบก.
ใช่
อ่ะ
บก.
ผมเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
กรณีของยายสมจิตจำปาดีนะฮะที่ฆ่าหลานของตัวเองวันนี้ตำรวจก็ <coughs> นำตัวมาแถลงข่าว
ครับ
นะครับแล้วทางผบชน.นะครับ ทางพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างก็บอกว่าเป็นความสมัครใจของเจ้าตัวเองที่อยากจะพูดนะฮะแล้วท่านคำรณวิทย์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะ พฤติกรรมของยายสมจิตเนี่ย ตำรวจสงสัยมาตั้งแต่แรกแล้วมีพิรุธหลายอย่างแต่ว่ากะว่าให้งานศพของเด็กผ่านไปก่อน นะให้งานศพของน้องคนนี้ผ่านไปก่อนแล้วก็ค่อยมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะฮะ
อืม
พองานศพน้องคนนี้ผ่านไปก็มาสอบปากคำเพิ่มเติมที่สุดแล้วก็ ยอมรับสารภาพจริงๆนะข่าวก่อนหน้านี้สับสนว่า เด็กเนี่ยกำลังจะเข้าไปทำร้ายแล้วเขาเลยฟาด
มันแรงมากอะค่ะ
อืม
หรือว่าเด็กนอนหลับอยู่เขาฟาด
เขาบอกว่าวันนี้
คือ
หนูขอตังค์ยาย 500
อาจจะลองฟังเสียงดูก่อนก็ได้ฮะลองฟังเสียงดูก่อนนะฮะ
ลองฟังเสียงดู เดี๋ยวค่อยมาเพิ่มเติม
บอกว่า อย่าให้มันมีเรื่องโรงเรียนให้มันบ่อยลูก เพราะยายเนี่ยอับอายขายขี้หน้าเขาหมดแล้วนักเรียนตั้ง 2,000 กว่าคนหนูทำอยู่คนเดียวอ่ะ ยายก็เสียใจ
ตอนนั้นทำได้
หนูจะทำได้ไหมอีกต่อไปวันหน้านะเข้าโรงเรียนยัง
พรบ
ตัวนะพรบ
ไม่ถึง 2 เดือนเลยทีเขาก็ผลักมั่งบางทีเขาก็ชกตรงหน้าอกยายก็สลบไปครั้งนึงแต่ยายก็ไม่เคยพูดให้แม่เขาฟังเพราะกลัวแม่เขาจะเสียใจเพราะหลานเนี่ยยายเลี้ยงมาตั้งแต่2 ขวบพ่อเขาเสียไปค่ะ ที่วันนี้วันที่สุดเนี่ย มันแรงมากอะค่ะเขาบอกว่าวันนี้ หนูขอตังค์ยาย500หนูจะไปเที่ยวบอกว่า ยายบอกว่ามันมีแบงค์พันอยู่แบงค์เดียวลูกเดี๋ยวเอาไว้ มืดๆก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวยายจะแลกเอาไปซื้อของก่อนไปซื้อ ของมาใช้ก่อนแล้วยายจะให้เพราะยายโกหกเขา เพราะยายไม่มีตังค์เยอะที่ตอนที่ว่าหลังจากเลิกทะเลาะที่ด่าที่สั่งสอนหลานแล้วนั่นแหละค่ะก็พอดีถึงเวลาเอาตังค์ให้เขาแล้ว ไม่ให้เขานั่นแหละค่ะก็มีเรื่องกันค่ะ เขาก็เตะยายก็ไปครั้งหนึ่ง หาไม่ให้นะยายตายวันนี้เขาบอกอย่างนี้ ยายก็ร้องไห้เสียใจว่าเลี้ยงหลานมานานเกินแล้วก็เลี้ยงดีเกินค่ะ
อย่างที่ยายเขาเล่าให้ฟังอะประเด็นแรกก็คือว่าเด็กมาบอกว่ามีเรื่องชกต่อย
อืม
อืม
ยายก็บอกโอ้โหมาอยู่โรงเรียนนี้ 2-3 เดือนทำไมมีเรื่องชกต่อยกับเพื่อนบ่อยจังอายนะเนี่ย
อืม
นะ
อืม
อืม
ประเด็นที่2ก็คือหลานขอตังยาย500 ยายบอกมีแบงค์พันเดี๋ยวค่ำๆค่อยเอาแลกให้
ครับ เออ
ยายก็เด็กก็ถือมีดมาขู่ยาย นะครับบอกว่าถ้าไม่ให้เนี่ยยายตายแน่
อืม
แต่ทั้งหมดนี้เป็น คือพูดก็พูดอีกด้านนึงเด็กตายไปแล้วไง
ข้อกล่าวอ้าง ครับ
ใช่ไหมแล้วอยู่ในห้อง2 คนแล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
แต่พอหลังจากที่เด็กไปนอนดูโทรทัศน์ลักษณะการนอนเนี่ยก็คือนอนคว่ำหน้าแล้วก็เอาคางเนี่ยเชยกับหมอนแล้วก็ดูโทรทัศน์จังหวะนั้นนะฮะยายเนี่ยเอาไม้ไปฟาดที่ท้ายทอย
อืม
อืม
ทีเดียวเองนะแต่มันเข้าจุดพอดีนะฮะเด็กก็ชักแล้วก็เสียชีวิต
อืม
ครับ
อืม
เสร็จแล้วยายก็เอาผ้าห่มมาห่อนะฮะแล้วก็ลากไป จนกระทั่งไปไว้ที่พักบันไดระหว่างชั้น3กับชั้น4แล้วเสร็จแล้วก็เอาผ้าห่มเนี่ยไปซักคราบเลือดออก
อืม
นะครับนี่นะฮะตำรวจบอกไม่มีพิรุธหลายอย่างตั้งนานแล้วนะฮะ
ครับ
อืม
แล้วปรากฏว่ายายคนนี้เนี่ยนะครับปี 2536 นะครับเคยมีคดียิงสามีตัวเองจนเสียชีวิตนะฮะ
โอ้โห
อืม
พื้นที่สน.บางนา แล้วตอนนั้นติดคุกอยู่ 12 วันประกันตัวออกมาสู้คดีจนกระทั่งหลุดนะฮะเพราะ
ครับ
หลุดด้วยเหตุผลว่าตัวเองเนี่ยป้องกันตัวเพราะว่าถูกทำร้ายร่างกายจากสามี
เออ
ก็เลยยิงไปนะฮะ
โอ้โห
อืม
แล้วก็ตอนนั้นก็ถูกรอลงอาญาไว้2 ปีตั้งแต่ปี 2536
อืม เหลือเชื่อนะ
ครับ
เหลือเชื่อมาก
เหลือเชื่อมากนะ
แต่วันนี้ แม่ของเด็กนะก็ยังไปเยี่ยมยายคนนี้ที่โรงพัก
ครับ
แล้วก็ คือก็เป็นห่วงบอกว่าเนี่ยกลัวว่าแม่ตัวเองจะเครียดแล้วก็ฆ่าตัวตาย
อืม
คือก็ยังเป็นห่วงแม่ถึงแม้ว่าลูกตัวเองเนี่ย
จะถูกแม่ฆ่า
จะเสียชีวิตใช่ฮะ อืม
ก็คือ ก็แม่เขาใช้คำว่าเข้าใจ
ครับ
อืม
ยายเข้าใจแม่ของตัวเองเพราะอดทนกับหลานคนนี้มานาน
อืม
อืม
นี่นะฮะก็ต้องชดใช้กรรมไปนะฮะ
ครับ
มีเรื่อง ของคุณเฉลิมซึ่งเมื่อวานนี้ผมพูดไปเรื่องที่อาจารย์คณิต ณ นคร ได้ออกมาบอกนะครับว่าคุณเฉลิมไปออกรายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชน แล้วก็ไปพูดในลักษณะคลาดเคลื่อนนะครับว่าการแก้ไขปัญหายาเสพติดได้ผลมากที่สุดสมัยพันตำรวจโททักษิณมีคนตาย 2,500 คนก็ถูกกล่าวหาว่าฆ่าตัดตอนความเป็นจริงแล้วนะครับ ดร.คณิต ณ นครเป็นประธานการตรวจสอบยืนยันว่าไม่มีการฆ่าตัดตอนอาจารย์คณิตท่านนี้ก็บอกว่าให้สัมภาษณ์แบบนี้มันคลาดเคลื่อนต่อความเป็นจริงเป็นการปกป้องยกย่องคุณทักษิณโดยใช้ประโยชน์จากผมนะครับการกระทำของคุณเฉลิมอยู่บำรุงจึงน่าจะผิดจรรยาบรรณทางการเมืองวันนี้คุณเฉลิมออกมานะครับชี้แจงเรื่องนี้นะครับว่า ความจริงเนี่ย ฟังอาจารย์คณิตเนี่ยฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะอ่านหนังสือพิมพ์ก็ไม่ค่อยเข้าใจเพราะอาจารย์คณิตใช้ศัพท์แสงสูงไปผมความรู้น้อยอ่านแล้วก็งงๆ
อ๋อ อ้าว
แต่ยืนยันในสิ่งที่ตัวเองเข้าใจว่ามีการตายจริง
ครับ
รัฐบาลไม่ได้สั่งและพลตำรวจเอกจงรักจุฑานนท์อดีตรองผบ.ตร.ได้สอบสวนแล้วทำรายงานผลการสอบสวนมาเสนอตนว่าไม่มีการฆ่าตัดตอนนะวันนี้ไปอ้างอีกคนหนึ่งแล้ว
อืม อืม
นะฮะวันก่อนอ้างอาจารย์คณิต
อ้าว
ครับ
วันนี้นะฮะบอกว่าอาจารย์คณิตฟังอาจารย์คณิตพูดแล้วอ่านแล้วฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะ
เออ
แล้วก็บอกว่าพลตำรวจเอกจงรักสมัยเป็นอดีตรองผบ.ตร.นะฮะรับรองว่าไม่มีการฆ่าตัดตอน
ครับ
ถ้านายคณิตคิดว่ามีคนสั่งฆ่าตัดตอนก็มาร้องทุกข์ดำเนินคดีกับผมได้
เออ
แต่ยืนยันว่าเข้าใจแบบนั้นถ้าผมเข้าใจผิดก็ขอโทษอาจารย์คณิตกันแล้วกัน
ครับ
อืม
วันนี้บอกว่าตัวเองความรู้น้อยเห็นทุกทีบอกว่าตัวเองจบด็อกเตอร์ทางด้านกฎหมาย <laughs> ตกลงความรู้น้อยหรือเยอะเนี่ย
เป็นบางวัน
เออเป็นบางวัน
เป็นวัน
โอ้โห
อืม
เออ
นี่นะฮะ ปิดท้ายสั้นๆนะครับ
ครับ
ครับ
วันนี้ประมาณช่วงก่อนเที่ยงเนี่ยมีข่าวลือเยอะว่า
ว่า
หลวงพ่อคูณอัพ
โอ้
ท่านมรณภาพโอ้โหข่าวลือเยอะมากเลยนะ
มรณะ ครับ ครับ
ครับ
ต้องโทรไปเช็คกับคนใกล้ชิดต้องโทรเช็คที่โรงพยาบาลนะฮะที่สุดแล้ววันนี้คุณหมอพินิจใจนาคพันธ์นะฮะคุณหมอประจำตัวของหลวงพ่อคูณก็บอกว่าหลวงพ่อคูณ ยังไม่ได้มรณภาพนะครับแล้วตอนนี้อาการก็เริ่มดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะฮะสภาพร่างกายเนี่ยนะฮะมีไข้ต่ำๆบางวันเนี่ยไม่มีไข้เลยก็มีนะฮะรู้สึกตัวดีพูดคุยรู้เรื่องแต่ว่ายังอ่อนเพลียอยู่บ้างนะครับเป็นผลมาจากยาปฏิชีวนะนะครับตอนนี้หลวงพ่อคูณยังต้องรับยาปฏิชีวนะผ่านทางหลอดเลือดดำอีกประมาณสัก 5-6 วันนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ต้องเจาะเลือดเพื่อตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดแล้วก็สภาวะการแทรกซ้อนหมอเขาบอกเลยนะครับว่าให้พยาบาลเนี่ยเจาะเลือดทุกวัน ป้องกันปัญหาต่างๆที่จะตามมานะต้องเจาะเลือดทุกวันนะฮะแล้วคุณหมอเขาเล่าให้ฟังว่าเวลาจะเจาะเลือดหลวงพ่อก็มีหงุดหงิดบ้าง
ครับ
หงุดหงิดบ้างเพราะว่าต้องถูกเจาะที่ปลายนิ้วทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย
อืม
นะฮะ
แต่ว่าหลวงพ่อก็ยืนยัน บอกว่ากูยังไม่ตายดอก
ใช่
ทุกครั้งที่ท่านอาพาธก็จะมีข่าวแบบนี้ลือตามมาเสมอนะฮะ
ครับ
ใช่ครับ
และท่านก็จะแข็งแรงเหมือนเดิม
แข็งแรงเหมือนเดิม
นะครับเอาละฮะก็หมดเวลาสำหรับข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้นะครับพรุ่งนี้กลับมาพบกัน 3 ทุ่มครึ่งนะครับคืนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ